Amarinbooks Podcast.
พบกับสองนารีที่จะมาแย่งชิงการเม้าท์มอยสปอยนิยาย แบบแซ่บเด็ด เผ็ด มัน กับกิ๊กค่ะ และแนทค่ะใน Fictionary Podcast
ใน Fictionary Podcast อ่ะปรบมือค่ะทุกคนขอเสียงหน่อย
เย้ ไป
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว มีกิ๊ก มีแน็ก แล้วก็มีน้องบิวนะคะ กับรายการ <laughs> มีกิ๊ก ไม่ใช่ อันนี้แน็กเอง <laughs> กับรายการ Fictionary Podcast นั่นเองค่ะ เย
เย้
้ วันนี้เรามาเป็น
น้องบิวไปไหนอะทำไมเราไม่เห็นบิวเอามาแล้วมาแล้วบิวมาแล้ว
มาแล้ว
หนูยังอยู่
วันนี้เรา EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่10แล้วหรือเปล่านะ ทุกคนใช่ไหม เรามาเดินทางมาไกลกันหลาย EP แล้วนะ แล้ว EP นี้ก็เป็น EP ที่ทุกคนรอคอย
อ่าใช่
เพราะว่าเล่มนี้ ปังมาก ออกไปได้ไม่กี่วัน ปังมากๆ รีวิวสุดปังจริงๆ
จริง
เรื่องนี้ กับเรื่องอะไรน้องกิ๊ก
ฝ่ากฎรักต่างโลกค่ะทุกคนนะอันนี้เราออ้กเล่มหนึ่งก่อนเนาะพี่แน็กน้องบิวเนาะซึ่ง
เย
อืม
เรื่องนี้นะคะก็คือผลงานของคุณเจียวถังตงกวาซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังของเราเลยพี่แน็กเขาเคยเขียนเรื่องรุ่งอรุณหลังวันสิ้นโลก
เออ บอลลูนเฮ้ยเรื่องนี้ปังมาก
ใช่ซึ่ง ปังมากซึ่งเป็นนิยายแนวซอมบี้รู้สึกจะเป็นเรื่องแรกๆของ rose ที่แบบได้รับกระแสตอบรับดีมากแล้วแบบหลายคนก็ถามกันมาหลังบ้านเนาะพี่แนงเนาะว่าแบบโอ๊ยเมื่อไหร่จะมีผลงานของนักเขียนคนนี้มาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห จริง จริงค่ะ จนตอนนี้ก็มาแล้วกับฝ่ากฎรักต่างโลกนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเล่ม1มาแล้ว และเล่ม2ก็คิดว่าไม่น่าจะนานเกินรอเนาะ เดี๋ยวอาจจะได้อ่านเล่ม 2กัน่
ใช เพราะว่าตามกำหนดก็คือออกเดือนละเล่มนะคะทุกคนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ
ใช่ ใช
จริงๆตอน่นี้ก็อ่านทดลองอ่านเล่มสองรอได้นะคะลงไปแล้วเมื่อ
นี
ใช
วาน่
่
ขายของขายของ
อุ้ยเขางานขายว่าเขาแล้วแบบอุ้ยวันนี้น้องบิวมันน่ารักเนาะนางมัดแกะอ่ะ
ใช่ มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องนี้นะคะ มันจะเป็นยังไง แล้วก็มีธีมเรื่องแบบไหนสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะอ่านเรื่องนี้ยังไง แล้วก็เรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่เนาะ
อ่า อ่ะ แต่ก็กิจจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะ
โอเค
เรียกได้ว่าเป็นงานถนัดของคุณเจียวถังตงกวาอยู่แล้วคือเขาค่อนข้างที่จะเขียน
อืม
setting ที่แบบล้ำๆแบบจินตนาการมีความแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคนที่มันไม่อ่านนิยายแฟนตาซีเลยแล้วแบบอ่านเรื่องนี้มันอ่านยากมากไหมเอาจริงไม่ยากเลยทุกคน
แฟนตาซีอย่างเงี้ยเนาะ อืม
ใช่ค่ะ
คือที่มันไม่ยากเพราะว่า ในบทบรรยายคือมันมีความแฟนตาซีอยู่จินตนาการล้ำเลิศจริงแต่ว่าเขาบรรยายได้อย่างละเอียดแล้วก็เราอ่านไปแล้วเราเห็น
ละเอียด
ใช่ค่ะ
ภาพเว้ยคือเราไม่มีจุดไหนที่เรางงโอเคชื่อมันอาจจะแปลกประหลาดบ้างด้วยความที่มันเป็นแฟนมันเป็นแบบมันเป็นแฟนตาซีใช่ปะ
อืม เออ <laughs> เพราะว่ามันแฟนตาซีเนอะเออ
เออแต่ว่าอ่านไปแล้วเรารู้สึกไม่มีตรงไหนติดขัดคือบรรยายดีพล็อตดีมีความล้ำอ่านไปรู้สึกเออคิดได้ยังไงวะคือมันจะมีหลายจุดเนาะที่เรา
ใช่
อืม
อ่านรู้สึกแบบอุ้ยนักเขียนเขาคิดได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง จริงเอออ่ะหลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วแฟนตาซีอันเนี้ยมันคือแฟนตาซีแบบไหนมันต้องบอกกันเลยว่าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับแนวเหมือนโลกคู่ขนานเนาะถ้าใคร
ใช่ค่ะ
อ่า
ที่เหมือนเคยดูหนังหรืออะไรมาก่อนที่เป็นแนวที่เป็นแบบเหมือนไซไฟอย่างเงี้ยข้ามไปอีกโลกมิติหนึ่งอันเนี้ยคือ
ใช่ค่ะ
setting จะคล้ายๆแบบนั้นเลยเป็นโลกคู่ขนานกัน
อ่าใช่ ใช่อ่ะมีความไซไฟถูกต้อง
แล้วก็จะมีเหมือน ใช่แล้วก็จะมีเหมือนสัตว์ประหลาดมีสิ่งประหลาดประหลาดออกมาให้ทุกคนได้เจอแต่ setting ของเรื่องเนี้ย มันปังแบบที่น้องกิ๊กบอกจริงๆแล้วก็คืออ่านไม่ยากเลย
ใช่ แล้วก็คือตัวเอกของเราก็คือคุณโจอี้นะคะโจอี้อันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่จ้ะ
น้องบิวมัน spoil ไปยังคือโจอี้เป็นนายเอก spoil ไปแล้วจ้ะ
เป็นนายเอก
บอกแล้วค่ะบอกแล้วค่ะ
บอกได้แล้วโจอี้เป็นนายเอกซึ่งเขาได้รับภารกิจมาภารกิจหนึ่งที่แนให้ไปช่วยตัวประกัน
อืม
ซึ่ง
อืม
ในตอนที่มันระบุว่าให้ไปช่วยตัวประกันคือก็บอกแค่ว่าโอเคคุณต้องเข้าไปในตึกตึกนี้หรือสำนักงานหรือสักอันนึงอ่ะเข้าไปแล้วไปช่วยตัวประกันออกมาอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเจอกับอะไรนะเนี่ยหน้าที่เขาแค่ช่วยคนออกมาแต่พอที่เขาเข้าไปถึงน่ะไอตัวคนร้ายที่มันจับตัวประกันไปมันไม่ใช่คนเว้ยมันเป็น
อืม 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 อืม
ใช
สัตว์ประหลาด่แล้วคือเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบว่า
เป็นสัตว์ประหลาดเออ
คือบรรยายได้ออกมาแบบขยะแขยงน่า
ขนลุก
มันหยี
กลัว
อ่ะ
เนี่ยมันหยีมันหยีเออ
มาก แบบ ตัวใหญ่แล้วก็แบบเหมือนฆ่าไม่ตายคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีพลังฟื้นฟูตัวเองได้ใช่ไหมน้องบิว
ใช่
เหมือนเหมือนฉันอ่านเหมือนฉันเล่นเกม
ใช่ค่ะ
Resident Evil อย่างนี้ใช่ป่ะไปเจอเนเมซิสหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช
ใช่ซึ่งถ้าเป็นคน
่
ปัง
อื่นน่ะไม่มีทางรอดออกมาได้แน่นอนแต่ว่าด้วยความที่โจอี้ด้วยความที่นายเอกของเราน่ะใครต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเนี้ยใครชอบนายเอกที่แบบแข็งแกร่ง
อืม สายพลังอะเนาะเก่งอะเนาะ
เก่งฉลาดเข้มแข็งฆ่าไม่ตายเป็นแมวเก้าชีวิตต่อให้โดนแทงทะลุอกยังไงผมก็จะรอดออก
ไม่
ก็
มา
ตาย
ฉันจะรอด
ไม่ตาย
ฉันจะรอดฉันพูดเลยอย่าง
ตาย
ก็เอาน้องโจอี้เขาไว้ขึ้นหิ้งเลยคือเป็นนายเอกที่เรารู้สึกแบบ
นี้
เก่งมากเลยเนาะน้องบิวเนาะแล้วก็แบบแมน
ใช
เก่ง่
มากแบบ
จริงเก่งจริง
คือมีฉลาดแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนใจเย็นรอบคอบเป็นคนที่แบบคอยให้กำลังใจคนอื่นอะไรเงี้ยคือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากเป็นนายเอกที่แบบสุดปังมาก
ใช่ อืม จริงเป็นพระเอกที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคือพระเอกหรือเปล่าเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเก่งมากจริงๆ
เออใช่ถูก ถูก
เขาเก่งแบบเก่งมากแล้วคือเหมือนแบบว่ามีความสลับกันเนอะสำหรับเรื่องนี้เนอะนายเอกของเรายังเก่งเลยพระเอกของเราก็โอ้โห
ถูก อืม อย่าว่าน้องน้องเพิ่งเล่มแรกไงน้องอาจจะยังไม่ฉายแวว
อ้อนไปไหน น้องยังไม่ค่อยฉายแววเท่าไหร่จะเป็นแนวขี้อ้อนไปก่อนเนาะซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็น่าที่อ่านเนาะน่าจะรู้แล้วว่าพระเอกของเราเนี่ยน้องโมเย่ของเราอะเนาะมันก็เขาก็จะเป็นมังกรตัวน้อยๆที่แบบว่าหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่นิดนึง
เออ อ่า
เป็นแนว
โดนอุ้มเข้าเอวบ่อย
อาจจะต้องเล่านิดนึง อาจจะต้องเล่านิดนึงว่าเขาไปเจอเจ้าน้องมังกรตัวนี้ได้ยังไงก็คือเหมือนเขาก็ได้รับภารกิจเหมือนต้องไปช่วยทีมวิจัยป่ะน้องบิวที่ต้องไปวิจัย
เขาไปเจอกันได้ยังไง เออ เออ
ใช่ค่ะ
ที่แบบโลกคู่ขนานอีกโลกหนึ่งที่มันมีบริษัทหนึ่งอ่ะมันหาทางเข้าไปได้
ใช่ใช่ หาทางเข้าไป
ใช่
แล้ววิธีที่เขาจะเข้าไปในตรงจุดนั้นน่ะเหมือนเขาต้องผ่านเขาเรียกว่าอะไรป่าอาถรรพ์ป่ะป่าต้อง
มัน
เป็น
คำสาป
เหมือนเป็น
ป่า
ป่าซัมติง
คือเหมือนกับพอไปถึงโลกอ่ะไอ
เออ มันก็เหมือนเป็นประตูเข้าไปอีกโลกหนึ่งนั่นเองเนาะ
ใช
ใช่คือเหมือนศูนย์บัญชาการในโลกอีกโลกหนึ่งอ่ะมันพังมันหายไปคือมันเกิดการ
่ ใช่
อืม
ซึ่ง
โจมตี ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบย้ายถิ่นฐานไปอีกที่
อืม
ใช่แล้ววิธีที่จะย้ายไปมันต้องเดินผ่าป่าอันนั้นซึ่ง
หนึ่ง ใช่
อืม
มันไม่ใช่ป่าธรรมดาถ้าเป็น
ใช่
แต่มันเป็น
หนังไทยก็คือเหมือนป่าที่มีผีสิงนะทุกคนคือแบบว่ากว่าจะผ่านไปได้อะมันจะ
ฮังโก
<laughs> แล้วถามว่าติดลิขสิทธิ์ไหมหนึ่งก็ว่าไม่เนาะแค่บรรทัดแค่
ซึ่งแบบว่า
ก็ไม่
สองคำ
ในป่านั้น
ก็ไม่หรอก
นะ
อ่ะมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวน่ากลัวที่โจอี้เคย
แค่อันก่อ
ใช
ผ่านไปแล้วก็คือชื่อเพอริ
่ ถ
ใช่
ตอนอ่ะ
ูก
มันอยู่เต็มไปหมดเลยอืม
อ่า มี เพอริดอนก็คืออีตัวแรกที่ไปเจอตอนที่ไปช่วยตัวประกันเนาะ
ที่ไปช่วย
ใช
แต่นอกเหนื
ตัวประกัน
่
อจากเพอริดอนคือเพอริดอนเนี่ยมันก็จะเป็น
เนาะ
เพอริตอนเพอริตอนต่อเต่า
สิ่งมีชีวิตที่โอเค เพอริตอนเพอริตอนก็จะเป็นสิ่งชีวิตที่คนในทีมอ่ะหมายถึงว่าเคยเจอแล้วมันก็จะแบบอาจจะวิจัยได้ว่าโอเคมัน
ใช่
อืม
เราต้องฆ่ามันยังไงมันมีลักษณะอะไรยังไงแต่นอกเหนือจากนั้นนะเขาก็จะไปเจอสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่แบบแม่งไม่เคยปรากฏไม่
ใช่
ไม่เคยเจอมาก่อน
เคยเจอแล้วต้องไปแก้ไขเอาหน้างานอะว่าแบบอุ๊ย
อืม
ถูกต้อง
ถ้าฉันเจอตัวเนี้ยฉันจะต้องแก้ยังไงแล้วมันไม่ได้แค่1 ถึง 2ตัวแบบแต่ละตัว
ใช
มีอยู่ตัว่หนึ่งอ่านแล้วฉันขนลุกมากเลยอะรู้สึกเหมือนแบบไม่กล้าขึ้นเรือ
มันมีหลายตัวมากนะมีหลายตัวมาก
มันจะมีตัวหนึ่งที่มันเข้าไปแล้วมันเหมือนเป็นมังกรแบบ
อ๋อ
อ๋อ
ที่มันกระโดดข้ามมัน
เออเออ
ใช่
เออ
แค่เขาบรรยายอ่ะคือหนูรู้สึกความเก่งของเขาคือเขาแค่เขาบรรยายตอนที่มันกระโจนมาหนูรู้สึกแบบมันเกินไปอ่ะ
โอ้ฉันคิดภาพตามได้ขนาดนี้เลยอะ ใช่ถูก
มันเหมือนมาจริงๆ
เขาบรรยายได้แบบ
เออ
อ่ะจริงๆนะ
ขนลุกอ่ะ
จริงซึ่งอันนี้ต้องแบบ
เนี่ยทุกคนแล้วก็ไปเจอสัตว์ประหลาดมากมาย
นับถือนักเขียนมากที่แบบว่าเฮ้ยบรรยายให้เรารู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมลงไปในนั้นน่ะจริงๆนะ
อ่าถูกถูกอ่ะแล้วนอกเหนือจากอ่ะพี่แน็ก
เออ แล้วก็ อ่ะต้องบอกก่อนไหมว่า คือทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบบางฝ่ายก็เงียบไปวันนี้แบบเงียบๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราแอบมาฟังกันแล้วแหละเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรมันแย่งกันเกินไปเพื่อนเออแล้วบอกก่อนว่าปฏิบัติการอันเนี้ยที่เป็นโลกคู่ขนานอันเนี้ยค่ะมันก็คือนีเบอร์ลุงเงินเนาะสำหรับใครที่
เออมันแย่งกันเกินไป อ่าพี่แน็กก่อน อ่ะ
อืม
ได้อ่านแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าปฏิบัติการเนี้ยมันจะมีแบบกฎหลักอยู่3ข้อจริงๆสำหรับโลกคู่ขนานอันนี้ที่ทุกคนต้องห้ามทำด้วยนะคะ
ข้อ
และห้ามลืม
ซึ่ง
ที่หนึ่งคือ
ทำห้ามลืมทำ
ข้อที่1คืออย่ากลัวนั่นเองเพราะว่าความกลัวเนี่ยมันจะทำให้เราถูกล่า นี่คือข้อแรก
ความกลัวมันจะดึงดูดสัตว์ประหลาด
ถูกต้อง
เข้ามาเพราะว่ามันแบบว่าได้กลิ่นไงใครกลัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะข้อสอง
ใช่ ต้องข้อ2อย่าหลงมัวเมากับสิ่งสวยงามเพราะว่าสิ่งสวยงามในโลกอันนั้นน่ะคือ
ถูก
ต้องบอกว่าเป็นนักล่าที่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะในโลกคู่ขนานอันเนี้ยนักล่าที่จะเป็นระดับ S ได้คือระดับสูงสุดของที่เนี่ยก็คือจะต้องสวยหล่อน่ารักหน้าตาดีทุกอย่างจะดูดีไปหมดอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอย่าหลงมัวเมากับสิ่งเหล่านี้เราอาจจะกลายเป็นผู้ถูกล่าได้นะคะ
อืม
และสิ่ง
ใช่ก็คือยิ่งสวยยิ่งอันตรายอืม
ถูกต้องแล้วและข้อสุดท้ายนะคะคือจงจำไว้ให้มั่นว่าอย่าหลงไหลกับการลอกเลียนแบบนั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตระดับ S ของนิบลุงเงินน่ะนางจะมีแบบสามารถลอกเลียนแบบสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นจุดอ่อนของเราอะเนาะเรายังเห็นว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าเอ็นดูมากเลยมันก็เลียนแบบสิ่งนั้นแล้วก็สามารถที่จะทำลายเราได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสามกฎ
เหมือนเราจะสามารถพบเจอณเดชน์ได้ในเนบิลงเงินอ่ะ
อืม
ถูกต้องใช่เหมือนฉันไปอยู่ในนิวบาลุงเงินแล้วก็ฉันก็เจอณเดชน์อะไรอย่าง
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย
ใช
แต่คือฉันก็โดนฆ่าไปเลยประมาณนั้นเพราะว่าฉันหลงใหลในณเดชน์อยู่ประมาณนั้นเองนะเออ
่ แล้วบางคน อืม
เกลียดอะ
แล้วบางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วน้องน้องมังกรเขามายังไงไปเจอในป่าเหรออะไรเงี้ยจะบอกว่าไม่ใช่จริงๆอ่ะน้องมังกรอ่ะเขามากับโจอี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือเขาอยู่ในกล่องดำเนาะคือมัน
ใช่อ่ะ
ใช่
เป็นสัตว์ที่เหมือนแบบถูกเอาไปวิจัยในศูนย์แล้วก็เติบโตที่ตรงนั้นแล้วเหมือนก็ต้องเอาเข้าไปด้วยเออแล้วอยู่ดีน้องก็แบบออกมาทุกคนก็งงเชี่ยตัวอะไรอ่ะทำไมน่าเกลียดอย่างนี้
อืม อยู่ในศูนย์อืม อืม ไม่เห็นเอา
แบบมีเมือกเป็น
อันนี้คือตรงนี้คือตลกจริงๆนะ
ตัวดำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้หน้าตาไม่ได้น่าอภิรมย์หรือน่าชื่นชมอะไรทุกคนในทีมก็เลยลงความเห็นกันว่าโอเคงั้นน้องไม่น่าจะอันตรายนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เราศึกษากันมาสิ่งมีชีวิตระดับเอ็มันจะต้องสวยต้องดูแบบน่าหลงใหลใช่
จริง ไม่ได้สิ ใช
อืม่
ไหมแต่น้องตรงข้ามทุกอย่างทุกคนแบบโอเคงั้นก็เอาร่วมทีมไปด้วยก็ได้น่าจะเป็นสัตว์แบบระดับล่างๆปกติอะไรอย่าง
ถูก
ใช
นี้น้องก็เลยได้
่
ใช่
เดินทางไปกับโจอี้แล้วมันเหมือนสองคนเนี้ย
ได้แล้ว
มันเหมือนมีอะไรสื่อถึงกันเพราะว่าน้องอ่ะจะรู้สึกอยู่กับโจอี้แล้วแบบปลอดภัยตลอดเวลาจะชอบแบบอ้อนชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนมันก็จะมีแบบ
อืม ใช่ ปลอดภัยใช่ อืม
moment ที่แบบว่าอ่านไปรู้สึกแบบโอ้ยอยากเลี้ยงน้องจังเลยทำไมน้องน่ารักเออใช
ปิ๊กน่ารักเนอะโอ้ ใช่แต่ต้องบอกว่าสิ่งมีชีวิตระดับ
่
S เนี่ย คือทุกคนเหมือนเคยเล่นเกมโปเกมอนปะ ที่แบบว่า
อืม
ฉันเลือกคนนี้แหละคนคนนี้คือคนของฉันใครห้ามยุ่งกับคนคนนี้เด็ดขาดอย่างเงี้ย
อืม
ฉันก็เลยคิดว่าแบบเนี่ยแหละมันก็เลยยิ่งทำให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเพราะว่าเหมือนตัวน้องโมเย่เนี่ยน่าจะเพราะว่านางก็เป็นระดับ
อืม
S ของนางอะเนาะถึงหน้าตาจะขี้ริ้วขี้เหร่ในตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยถึงทุกคนจะคิดว่านางไม่เก่งแต่คือนางก็เหมือนนางก็เลือกแล้วว่าฉันจะอยู่กับคนคนนี้
ใช
ซึ่ง
อ่
่
ทุกคนอ่านแล้วทุกคนเนี่ยต้องอย่าหลงรักน้องเด็ดขาดนะรู้ไหมความจริงเราน้องมันร้ายรู้หรือเปล่าอย่าไปหลงอย่าไปหลงคารมเอ๊ะ
า เออ เป็นพวกแบบหน้าซื่อตาใสอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ความจริงน้องมันร้ายจริงๆค่ะทุกคน
คือ คือจริงๆอ่ะนอกจากในเรื่องของความน่ารักระหว่างตัวพระเอกนายเอกที่แบบในยังเป็นพระเอกในร่างสัตว์อยู่ด้วยนะแต่ว่าพอ
อืม
พอเราได้อ่านที่เขาบรรยายไปเราจะรู้สึกว่าแบบเออไม่แปลกใจนะถ้าเขาจะหลงรักกันหรือว่ามันผูกพันกันอะไรเงี้ยเพราะจริงๆน้องแบบน่ารักมากแล้วมันเคยจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนพระเอกไอ้ยตัวโจอี้จะเอาน้องไปทิ้งแล้วเหมือนอยู่ดีน้อง
เขา
ใช่
ก็ตามมาปะคือเรารู้สึกว่ามันมีสายสัมพันธ์ที่มันแบบ
ใช่
มันอืม
มันเชื่อมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีหลายๆคู่เนาะ
ใช่มันเหมือนมีสิ่งหนึ่ง
มีคู่รอง
อืม
ใช่
ด้วย แล้วประเด็นที่น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งที่กิ๊กชอบก็คือมันลุ้นแทบจะทุกฉากว่าต่อไปเขาจะไปเจออะไรบ้างจะเจอสัตว์ประหลาดตัวไหนอีกเราจะห้ามความกลัวได้ไงจะห้ามความกลัวได้ไงคือคนในทีมบางคนเหมือนจะต้องฉีดฮอร์โมนหรือฉีดยาบางอย่างที่ระงับความกลัวไว้แต่ในขณะที่นายเอกของเราก็คือแข็งแกร่งมาก
ใช่ อืมอืม เฮ้ยอันนี้จริง อันนี้จริง อืม ที่ไม่ให้กลัวเนาะ
no no ฉันไม่ต้องฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นคือแบบโคตร
ใช่ แบบ อีก
บอกแล้ว
เท่อะ
คนเลย
ในเอกเรื่องเราเนี่ยโซผัวอันนี้ได้ไหม
เออ
<laughs> โซผัวได้ไหม
ผมรักเขาอะไรอย่างนี้
แบบมากอ่ะ
อย่างเงี้ยจริงๆ
อืม
มากหนู
เขาคือเขา
อ่
ชอบ
เก่งมากอะจริง
า
อาจจะเป็น
แล้วเรื่อง
ในเอกต้องบอกว่าเป็นนายเอกสายที่แบบสายซูของเราอีกคนนึงเลยก็ว่าได้เนอะเพราะว่า
ใช่ใช่
นายเอกเก่งๆของเราอ่ะเอาจริงๆก็มีหลายคนนะอันนี้ก็น่าจะขึ้น list ไปอีกเลยอีกหนึ่งคนเลยอะสำหรับเรื่องนี้นะ
อืม อืม แล้วที่น่าสนุกอย่างของเรื่องนี้ก็คือมันจะมีในเรื่องของความลึกลับอะเรารู้สึกว่า
อืมอืม
เหมือนพอตัวเอกดำเนินเรื่องไปใช่ปะมันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบสอดแทรกเข้ามาเสมอเช่นทำไมโจอี้กับน้องชายเขาเราถึงรู้สึกว่าเขาดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามาหาตัวทำไมสิ่งมีชีวิต
อืม เออ
ใช่
ระดับเอสมันถึงต้องมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆสอง
อืม
ใช
คนนี้ตลอ่ดหรือมันมีประเด็นอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อืม มันมีปมนะมีปมเนาะ
หรือ อ่าใช่แล้วก็จะบอกว่าไอ้ตัวละครที่มันแวดล้อมอีกคนหนึ่งที่มันปากไม่ค่อยดีอ่ะน้องบิวมันชื่ออะไรวะ
อืม เออ
อีตัวนั้นน่ะก็เป็น
หูอินค่ะ
ก็เป็นสี ของเรื่องเหมือนกันซึ่งเขาอ่ะเป็นไม้เบื่อไม้เบากับไม้เบื่อไม้เบาอ่ะ
อืม ไม้ <laughs>
เป็นไม้เบื่อไม้เมาไม้เบื่อไม้เป็นเหมือนคู่กัด
คู่กัดคู่กัดเออคู่กัดกัน
กับ กับน้องกับน้องมังกร
อืมโมเย่อ่ะ
เพราะว่าเออ
ไม่เอางี้ค่ะอูอินไม่กัดกับใครบ้างหนูว่ามันกัดกับทุกคนเลยมันแบบอุ้ยทำไมเป็นคนขวางโลกอะหนูไม่เข้าใจอะ
เออแต่ว่าอย่าว่านางนะจริงๆแล้วนางน่ารักนางรักพวกพ้องนางเป็นคนจริงใจ
ใช่นางน่ารัก
แต่นางแค่ปากเสียไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
แล้วแบบไอ้น้องโมเย่ก็จะชอบแบบว่าพอรู้ว่าโจอี้ต้องเข้าข้างตัวเองไงแล้วด้วยความที่ลักษณะท่าทางเป็นตาใสเป็นมังกรตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพออยู่ตรงนั้นโจอี้ก็จะงื้องื้อแต่พออยู่นั้นรับหลังก็
ปักขัด มันเป็น เอา จริงนางคือแบบว่าเป็นพระเอกที่มันเป็นต้องเรียกตอนแรกต้องเรียกว่ามันก่อนเนาะเพราะว่าเขายังเป็นมังกรอยู่เนาะ
อย่างเงี้ยมันร้ายนะทุกคน
ใช
คือ
เออ่
นางเป็นพระเอกที่น่าหมั่นไส้ที่สุดอะเอาจริงๆคือแบบ
แล้ว
อยาก
กับเธอ
บทนาง
จิกอ่ะ
ฉันขี้อ้อน
สร้างภาพหนึ่งนะ
โอ้กับเธอฉันขี้อ้อนแต่กับคนอื่นฉันจะแบบงื้อใส่ตลอดเวลาซึ่งแบบ ฉันอยากจะเฮ้ยแต่ความจริงอยากได้เขา
แต่ แต่พออ่านแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบมันเป็น character ที่น่ารักเนาะคือหมายถึงว่าพออยู่กับโจอี้แบบขี้อ้อนแต่พออยู่กับอีกคน
จริงน่ารัก
<laughs> ก็แบบว่าแซ่บใสฉันเป็นคนร้ายๆ
ใช่นางเป็นคน
ใช่
อะไรอย่างนี้
นางนางแบบน่ารักอ่ะเป็นพระเอกที่เราว่าเป็นพระเอกที่หลายๆคนต้องชอบอีกคนหนึ่งเลย
สร้างภาพเก่ง แล้วก็เริ่มเปิดเผยความหื่นของตัวเองออกมาด้วยเพราะว่ามีฉากหนึ่งแอบดูโจอี้อาบน้
แต่โจอี้ก็
ก็
ำได้เหรอ
แบบ
เฮ้ย เราไม่ได้แอบดูเราเป็นมังกรเราก็เป็นสัตว์ตัวน้อยๆบ้าโลไม่ได้แอบดูจริง
ตลกอ่ะเออ
แต่อันนี้ก็คือทำให้เรารู้นะทำให้เรารู้นะว่าต่อไปถ้าน้องแบบไม่ได้ใช่รูปลักษณ์นี้แล้วอะน้องจะขนาดไหนหมายถึงแบบน้องจะนิสัยแบบเนี้ยมันจะมีคน
แต่เอาจริง อ่ะเองแอบ spoil หรือเปล่า
ไอบิวมันแอบ spoil
เอ็นดูอยู่อีกไหมอะ
เนี่ยอีกแล้ว
ไอบิวแอบ spoil
บิวแอบ spoil อีกแล้วกิ๊กบิวแอบ spoil เล่มต่อไป
ไม่ไงหมายถึงไง
เอ
อีกแล้วดู
อ
เออ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
บิวก็จะบอกว่าแบบขนาดเป็นสัตว์ยังขนาดนี้แล้วถ้าเปลี่ยนร่างเป็นคนเราจะขนาดไหนอะไรอย่างงี้คน
จะขนาดไหนใช่เออต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็ทุกคนไม่พลาดแน่
อ่ะ
เอาพอหอมปากหอมคอไปก่อนเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละเออพอหอมปากหอมคอแต่เออ
ๆหอมปากหอมคอ spoil แบบหอมปากหอมคอว่าจะ เดี๋ยวรอให้เป็นคนก่อนอะไรอย่างงี้เออ
อืมแต่นั่นแหละสรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็คือใครที่ชอบนายเอกแบบว่าที่แบบซูๆเนาะเก่งฉลาดแบบรอบคอบมีไหวพริบดีแล้วก็มีความอบอุ่นอ่อนโยนอะไรอย่างงี้อ่ะเรื่องนี้น้องโจอี้ตอบโจทย์ใครที่ชอบพระเอกเอาเป็นว่าเป็นพระเอกในเล่มหนึ่งอธิบาย
ค่ะ ใช่ รอบคอบอืม อืม ใครชอบ
character โดยรวมในเล่มหนึ่งก่อนอ่ะเป็นพระเอกใส่น้องละกันขี้อ้อนแต่มีความแสบอยู่มีความร้ายอยู่ในตัวมีความแบบว่า
character ก่อนเออ เออ อืม
สร้างภาพเก่งอยู่ประมาณนึง
ใช่
เก่ง
อะไรอย่างนี้รู้
อืม
ใช
เวลารู้จังหวะว่าต้องออดอ้อนออเซาะตอนไหนหน้าหมั่น
่
ถูกต้อง
ไส้เล็กน้อยก็ต้อง เรื่องนี้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของความตื่นเต้นลุ้นระทึกเนาะเวลาที่ต้องไปเจอสัตว์ประหลาดมีฉากต่อสู้ใครชอบพล็อตเรื่องแบบ
ใช่ ความตื่นเต้นอืม อืม
setting จินตนาการล้ำๆแฟนตาซีกึ่งวิทยาศาสตร์หน่อยอ่ะเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ใช่แนวแฟนตาซีที่อ่านยากเลยอ่านง่ายมากนักเขียนบรรยายดีมากคือสมชื่อเขาอะสมชื่อนักเขียนเลยทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าซื้อเรื่องนี้นะคะ
ไซไฟเนาะ ใช่ ถูก
ใช่
แล้วก็จะมีเรื่องของมิตรภาพด้วยเนาะในคู่หูในทีมอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้ว อืมอืม ใช
ก็
่
อ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะครบรสมากแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบแนะนำมากเลยเรื่องกิ๊กชอบมากจริงแม้ว่ากิ๊กจะ ไปพักนึงเพราะว่าถามหาอยู่นั่นว่าแบบ ทำไมพระเอกยังไม่ออกวะไม่คือฉันอะไม่ได้ผิดโพแต่ฉันแค่รู้สึกว่าทำไม
ผิดโพไปพักนึงค่ะ
พระเอกมันไม่ออกสักทีวะมันอยู่ไหน
พระเอกอยู่ไหน ซึ่งแบบทุกคนบอก
แต่ในความเป็นจริงก็คือ
ใช่ทุกคนบอกกิ๊กว่ากิ๊ก
มันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ตั้งแต่แรกแล้วกิ๊กกิ๊กไม่รู้หรอว่าเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่
ใช่
ขอโทษสังคมเลยอ่ะ
ไม่ก็เพราะว่าน้องดูน้องมากด้วยแหละคือหนูก็คิดว่าอาจจะ
ใช่
อ่า
เป็นเพราะ
ใช่ไหมบิว
น้องดูไม่น่าใช่พระเอกอ่ะ
คือเอาจริงๆตอนแรกอะฉันก็คิดว่านายเอกอะคือพระเอกเหมือนกันเว้ยพออ่านแล้วแบบเฮ้ยคนเนี้ยแหละพระเอกแน่ๆโคตรเก่งเลยว่ะสักพัก
อืม
อ้าวไม่ใช่หรอ
อืม
ขอโทษนะคะที่ตอนแรกมองว่าอูอินคือพระเอกหนูขอโทษ
เหมือนฉันนี่ไง จับมือ
คือเอาจริงๆทุกคนตอนแรกอะที่อ่านจริงๆมีประสบการณ์เหมือนกันหมดนี่ก็ไม่คิดว่าอ้าวนี่นายเอกเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นึกว่าจะเอาแบบน้องมาเป็นลูกอ่ะ
เขาเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่ามังกรเป็นลูกอ่ะแบบเป็น
อะไรนะ
ใช
โพลูกอ่ะเห่มือนแบบเลี้ยงลูกไปด้วยกันแล้วแบบอุ้งอิงกับโจอยู่ หนูคิดแบบนั้นเลย
ไม่ ขอพูด
เออได้
โมเย่ฝากมาบอกน้องบิวว่าถ้าเห็นฉันเป็นลูกก็แค่เล่มแรกเท่านั้นแหละเล่มสองเล่มสามเจอกัน
จริง นี่ไงเนี่ยเมื่อกี้บอกบิว spoil
นางเด็กนี้มันร้ายนะคะ
เมื่อ
นางโม
นี่
กี้บอก
เย่มัน
บอกว่า
แค่บิว spoil
ร้ายนะคะ
นี่
อีก spoil เลยนะ
บอกว่า ขี้อ้อนแล้วไงเป็นผัวเธอได้แล้วกันนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
แซ่บแซ่บอันนี้เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
เฮ้ย
ได้ปะ
อันนี้ซื้อถึง
บิว
ซื้ออันนี้ได้ฉันยกนิ้วให้
จังหวะนี้ต้องทำคอนเทนต์แล้วปะ
อันนี้ได้ถึงคุณจะออซอตกฉันตลอดอย่างเงี้ย
เปิดตัว เออเปิดตัวโมเย่ในเล่มสามแฮชแท็กขี้อ้อนแล้วไงเป็นผัวเธอได้แล้วกัน
คอนเทนต์นี้ต้องมาทุกคนซื้อไหมอันนี้พี่คิดว่าทุกคนซื้อจริงๆ
เกลียดอ่ะ เกลียด
ฟังปะ
ต้องแล้วก็ต้องเขียนอันเล็กๆข้างล่างว่าอย่าหลงกลกับความออดอ้อนอันนั้นนะคะอย่างเงี้ย
ฟังถูกปะ เออ
โอเคทุก
สุดแล้ว
มา
คนวันนี้
โมเย่
น่าจะแบบมีมาพูดคุยกันพอสมควรแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปกันแล้วนะคะแล้วเรามาดูกันว่า EP ถัดไปจะเป็นเล่มอะไรนะคะยังไงต้องฝาก
ได้
Fictionary Podcast ของเราไว้ด้วยเนาะสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างจ้าเด็กๆ
Spotify
เออ
SoundCloud
เออ
Podbean
ใช
เออ
แล้วก็
่
ถ้าอยากเห็นหน้าพวกเราก็ไปที่
YouTube
YouTube Amarin Book นะคะทุกคน
เก่งมา
ค่ะ
กใช่แล้วทุกคนอย่าลืมติดตามพวกเราทั้ง3คนด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ วันนี้เราต้องไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิยายรักน้ำเน่าที่นางร้ายบังเอิญมีชื่อแซ่เดียวกันกับนางเอก บังเอิญยิ่งกว่านั้นยังขาพิการตั้งแต่ตอนเด็กเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน ไม่ต้องเสียเวลาคิดก็รู้ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิญญาณหรือสุขภาพร่างกาย คนทั้งคู่มีโอกาสล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว เรื่องราวของหวีเซียง น้องสาวขี้อ้อนกับอวีผินเหยียน พี่ชายแสนดีที่ไม่เคยขัดใจน้องสาวเลยสักครั้ง จะเป็นอย่างไร พี่ชายคนนี้จะคลั่งรักมากขนาดไหน ติดตามได้ในค่ำคืนนั้นลมวสันต์มาเยือน 3 เล่มจบ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ amarinbooks.com
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks